ปกติ โอ้ได้สองตัว สองตัวใหญ่อ่าตัวใหญ่ปลาด้วย โอ้มีปลาเข้าไปด้วยเออเห็นไหม มีปลาตัวเล็กๆอยู่สี่ห้าตัว โอ้มีปลาด้วย แต่ยังไม่เอาอ่ะพรุ่งนี้ค่อยจะมาเอา พรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าค่อยมาเอามีปลาด้วยปลาก็เข้าเออ นี่ลอบดักปลา นะ ดักปลาแต่วันนี้จะใส่ปู ก็สายแล้วจะไปดักตอนกลางวันจริงๆแล้วดักกลางคืนนี่จะดีกว่านะดักปู นะครับมันหายไปไหนไม่รู้มันสิบกว่าตัวมันเหลือเนี่ย ตัวดักปลากับดักปูตัวเนี้ยปูเข้าดีแต่ตัวดีๆเนี่ยไม่รู้หายไปไหนสองปีแล้วไม่ได้ดัก เหยื่อที่ใช้เศษซี่โครงไก่สดๆเอาเศษเศษมันนะอันนี้มันเยอะไปแล้วที่จริงก็ใส่ก้อนประมาณนี้นะเราไปดักกันตอนกลางวันเลย ไข่ ตะข่ายใส่อาหารเนี่ยมัดตะข่ายไว้อย่างนี้ แล้วก็หาอะไรมาผมใช้ลวดมัด แล้วก็ไปแขวนไว้ข้างใน ผมมัดอย่างนี้ ครับจะใช้เชือกก็ได้ครับผม ง่ายๆเอาใช้ลวด นะครับ แล้วก็เอาเข้าไปอยู่ข้างในนี้ แขวนไว้ข้างในรอบอยู่ข้างในนะยังยังไม่ใส่เดี๋ยวทำอีกตัวหนึ่ง ลูกน้องขาวดำ <laughs> กินไม่ปู <laughs> โอเค เราเดินทางเลย ปีก่อนหน้านู้นใส่แถวเนี้ยปูเยอะเลย อยู่แถวนี้แล้วก็ลงไปนู้นทุ่งนาไกลๆนึง โอ้รอยหมามันเล่น มีปูเปล่าปีนี้ ไม่ได้ใส่บูทมานะ <laughs> บูทไม่มี ลืมบูท หยุดก่อนนะ เออตรงนี้ก็ได้นะ ตรงนี้มี จะถ่ายเอาบัวนี่ เอาถ่ายเลยถ่ายใส่พ่อนี่ มีบัวด้วยสวยเนี่ย โอ้มีผึ้งด้วย อ่าผึ้งตอมบัวว่าจะใส่ตรงนี้ โอ้โหค่อนข้างลึกนะ ปีนี้จะมีปูหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าปูเข้าไปถ้าเกิดว่าเราไม่เอาออกนะตาย ปูก็จะตายขึ้นมาหายใจอย่างว่าดูก่อนว่าใส่ครั้งแรกของปีนี้ ตอนนี้จะให้เข้าทางเดียว ปู ปูเข้าทางนี้นะ แขวนไว้ทางเข้าเลยที่จริงรอบตัวเนี้ยใส่ปลานะ ตั้นเอาตั้งกล้องสูงขึ้นหน่อยก็ได้ถ่ายลงมา ยกยืนขึ้นอ่ะ เออใช่ไหม ชัดกว่าไหม ลูกชายเป็นคนถือกล้องให้ <laughs> ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะ นี่ เราก็จะไม่ให้มันติดพื้นนะถ้าติดพื้นเนี่ยปูมันมากัดด้านข้าง ปูจะมากินด้านข้าง นะก็อย่างว่านะเราเอาของปลามาใส่ปูมันใส่กันได้พอปีตีก่อนหน้านู้นก็ใส่ น้ำลึกนะจริงๆไม่ต้องใส่น้ำลึกก็ได้นี่ผมจะใส่ริมๆ ค่อนข้างชันอยู่เหมือนกัน นี่ทำทางมันเข้ามา หา มันจะแขวนลักษณะนี้นะ ผมจะใช้ไม้ยึดไว้นะไม่งั้นไม่อยู่ ใช้ไม้ยึดไว้ อย่างนี้ ตัวนี้ตัวใหญ่ใช้สองตัวเลยยึดไว้ ตรงนู้นมันเดินยากมีแต่หนาม <laughs> ออกมาที่ใหม่ เดี๋ยวเอาตัวเล็กใส่ตัวนี้ตรงนี้ ตัวเล็ก ตัวนี้งาจะเล็กนะ เข้าดีมากนะแต่อีแบบอีกงาอีกตัวหนึ่งอ่ะตัวเนี้ย สุดยอดกว่า แต่ไม่มีแล้วเหลือแค่นี้แหละ แต่งาตัวเนี้ย ต้องปิดอ่ะ ถ้ากลางคืนนี่มันจะเข้าดีกว่านะ แหวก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  วางไว้ปากมาทางนี้ จืบจืบ อันนี้อันนี้หายใจได้ตัวเนี้ย ถ้าปูเข้าไปไม่ตาย หายใจได้ ใช่ไหมถูกทางไหมถูกทาง จึ๊บแทงก็จึ๊บ ปิดตรงนี้ไว้ โอเค เหลือหนึ่ง ไปต่อ ปูจะมาทางนี้ปลาก็เข้าได้นะบอกไว้ก่อน นี่ปลาเดินมาด้านข้างนี่เข้าได้เลยเนี่ย อู้แดดร้อน ทำไมมาอย่างนี้ มันลอย มันลอยมันลอย กันไว้ บังละนี่หมดแล้ว เทน้ำคาวลงไปเลย กันไว้ อ่าเสร็จแล้ว นี่ตากล้องเรา <laughs> ครับ นี่ตอนเย็นแล้วนะเดี๋ยวมาดูว่าปูมันจะเข้าไหมดูพระเด็กๆพากันมาเดินชมทุ่ง อ่า จะมี ทุกครั้งมีนะปู ใส่ห้าหกหลังห้าหกตัวนี่ก็ได้ ครึ่งกะละมังได้นะมันเยอะอย่างปีนั้นสองปีที่แล้วเยอะแต่ปีนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่าไม่เห็นรอยเลยนะเดี๋ยวจะไปดูกัน ว่าจะมีหรือเปล่า เอาเดี๋ยวพ่อไปดูนี่ก่อนพ่อไปดูปูก่อน
โอเค
อ่ะ หยุดก่อนก็ได้ มาแล้ว มาดูพ่อหน่อยพ่อพ่อพ่อ อ่ะนี่ถึงแล้วนี่ มีไหมเนาะดูก่อน มันจะมีตัวไหม ไม่เห็นมีรอยปูเลยว่ะ โอ้ยยังไม่เงียบจังเลย นะ มีไหม โอ้ไม่มีปูสักตัว ไม่มีเลย ไม่มีปูสักตัวเลยใส่ทิ้งไว้นี่พรุ่งนี้เช้าค่อยมาดูอีก อาหารยังอยู่อยู่เลยอาหารยังเต็มเลย โอ้ปีนี้ปูไม่มีเออ ปีนี้ปูไม่มี แต่ถ้ามีปูเนี่ยดินข้างๆเนี่ยคะนาเนี่ยก็เป็นขาวๆเหมือนรอยมันเดินนะ แต่ปีนี้ไม่มีรอยเดินเลย ไม่เป็นไรใส่ไว้นี่ อุ้ยบัว ตูมแล้วค่ำแล้วจะไปดูอีกสองหลังไป เอ้าไม่ได้ปิดอะไรเลยนี่หว่า ไหน นี่ตัวอะไรอยู่ข้างใน ตัวอะไรเอ่ย ปกติ โอ้ได้สองตัว สองตัวใหญ่อ่าตัวใหญ่ปลาด้วย โอ้มีปลาเข้าไปด้วยเออเห็นไหม มีปลาตัวเล็กๆอยู่สี่ห้าตัว โอ้มีปลาด้วย อืม แต่ยังไม่เอาอ่ะพรุ่งนี้ค่อยจะมาเอา พรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าค่อยมาเอามีปลาด้วยปลาก็เข้าเออ ตัวนี้มีปลาด้วยมันจะตายเปล่าเนี่ย ฮะ ตายแน่ๆเลยวะ นี่เช้ายังไม่ตายเลย มันหายใจได้ยังมั้ง เข้าทางเดียว ไม่ให้มันเข้าทางเดียว ไว้นี่แหละ ปลาก็เข้า ได้สองตัวเอาดูอีกหลังหนึ่งแต่ยังไม่เก็บ ทีนี้เหลือหลังสุดท้ายนะใส่สามหลังนะหลังสุดท้ายแล้ว ตัวนี้มีไหม ตัวนี้มีอะไรเข้ามาเปล่า เดี๋ยวลองดูดิ เหยื่อยังอยู่เต็มเลย โอ้ได้สองตัว อ่า นี่นี่สองตัวนี่ขนาดอ่าเขาเรียกว่าตอนกลางวันนะ ถ้าตอนกลางคืนเนี่ยเข้าเยอะกว่านี้ถ้ามันมีนะไม่จะไม่พลาดเลยนะ อ่าผมเคยใส่ห้าหกหลังในครึ่งกะละมัง ไม่ว่าแล้วว่าเอาไปกี่กินดีกว่า <laughs> โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูอีกรอบรอบหนึ่งนะครับว่าจะได้เยอะไหมนะอาหารยังอยู่ไม่เปลี่ยนนะ ทีนี้ได้สองตัว ถือว่าน้อยอ่ะถือว่าน้อยมาก เพราะปีนี้ไม่มีรอยปูเดินเลยทุกครั้งเนี่ยข้างคันนาเนี่ยจะมีรอยขาวไปหมดเลย นะปีนี้มีน้อยมากแล้วก็เราก็มีแค่สามหลังก็ไม่ได้ตั้งใจมาใส่มากมายอะไร นะครับลองดูลองเล่นดู เดี๋ยวมันก็ออกได้ด้วยตัวนี้โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าดูกัน